ท่องสรพันยะ
หนูหนูได้อยู่ค่ะ
เออ
พอดีว่าแม่หนูไปเคยแข่งสารพันยะมา ได้ที่หนึ่งได้ถ้วยผู้เดียค่ะครู
โอ้ยอีนี่มึงขี่คุย
ถ้วยอะไร
เอาได้ถ้วยกาไก่
โอ้ย
อันคุณครูขา
อีปอบลากมึง
เออเออเออข้าสั่นให้กูขึ้นก่อน
เอามึงได้อยู่น้ำมูอยู่ตี
พอได้เล็กๆจำจำ
ตี เอาคืนให้ดู
เอาท่องให้ครูฟังครูจะนั่งฟัง
สรพันธ์นะคะ
อาจ้า จ้าจ้า
จ้า
สวัสดีท่านผู้ฟังตาโลกดังมาแล้วเนาะ
สวัสดี
สวัสดีแม่และพ่อ
แม่และพ่อ
มาฟังต่อบทสารพันมา
มาฟังต่อบทสารพันมา
ฟังต่อ
ต่อบทสารพัน
บทสารพัน สารพัน
สารพัน
บ้านหนองฮีมาเมื่อนี้
น้อง มาวันนี้
มาสี่คนสารพั
มาสี่ สารพันบ้านน้อง
นบ้านน้องฮี
มาวัน
มาวันนี้มาสี่คน
มาสี่คนมา
วันนี้มาสี่คน
วันนี้มาสี่คน คนที่หนึ่งซื้อสมปอง
คนที่สองชื่อสมงาม
คนที่สามเสื้อสมศรี
มา
คน
มาวันนี้มาสี่คน
วันนี้มาสี่คนมาวันนี้มาสี่คน
มาสี่คน
คนที่หนึ่งอยู่ระยอง
คนที่สองอยู่สารคาม
คนที่สามอยู่กาบี
มาวันนี้มาสี่คนมาวันนี้มาสี่คน
มา
คนที่หนึ่งกินข้าวละซอง
คนที่สองกินข้าวหลาม
คนที่สามกินข้าวกี
มาวันนี้มาสี่คนมาวันนี้มาสี่คน
มา
คนที่หนึ่งอายุสิบสอง
คนที่สองอายุยี่สิบสาม
คนที่สามอายุยี่สิบสี่
มาวันนี้มาสี่คนมาวันนี้มาสี่คน
คนที่
คนที่หนึ่งได้ผัวสอง
คนที่สองได้ผัวสาม
คนที่สามได้ผัวสี่
มาวันนี้มาสี่คนมา
คนที่ โคตรแม่มึง
ปอน
มึงมาจากคน
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
คอนว่าเห็นบดีเว้ย
มึงมามึงมาดิดู
กูว่าแล้ว
ไม่
คานไฟบอกอีปอนว่าหันนี่
มึงมาจากคน
เอาเฮามาสี่คน
แม่มนี่
กูขึ้นไปลองจากเถื่อ
เอามันก็บอลอง
มึงเป็นยังมึงอยากเก่งแต่กูสิ
เอากูเป็นหัวหน้าห้อง
กูเรียนเก่งกับมึงก็จริงอยู่มึงเก่งกับกู
อย่าตีกัน คู่ขาหามเนี่ยค่ะ
มาจากคน
เอออย่าเฮ็ดกัน
มามาสี่คนค่ะ
โคตรแมงนี่กูไปลองจักเถื่อ
เอา ไม่แย่แพ้วเขียนก่อนสารพันนี่แท็กซี่ไหม
หยุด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 
สี่คนสี่คนกูจะตีปากมึงนี่
นักเรียนนักเรียนอ่ะนั่งไหมนั่งไหม
อันนี้ก็คือกันนี่อันนี้คือกันนี่เขาลองมาให้ฮอตที่ซีกับมาบอกเขา
เอา กะล่องบ่ท่านเขานั่นเด้สิคู่ว่าจังไดสนา
มาวันนี้มามาสี่คนพอมึงตีกูบ่ได้ลองก็เถื่อ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทีมงานตลกนะคะขอบคุณทีมงานตลกจบแล้ว
หยุด
เอาจบแล้วไหมเธอ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
อันอัน
มันจบแล้วเธอ
มันจบแล้วแม่
เออพอแล้วพอแล้ว
ทีมมัน กระสคริปต์กับคุย
กูบ่ทันได้ลองอยู่
บ่หันจบบ่หันจบเอาเอาลองลองนิดนิดหน่อยหน่อยใส่ดนตรีกันนะ
เฮ็ดจังไหน
เอาเอาใช้ดนตรีตีบันนี้
ลองนิดนิดหน่อยหน่อยใส่ดนตรี
เอาแบบลอกลอก
เอาแบบล็อกล็อกใส่ดนตรี
เออเอาแบบแก้ไขแก้ไข
music
เออมา นั่งนั่ง เริ่มไหมเริ่มไหม
นั่งนั่งครูบอกให้นั่งนะคะ แก้ตัวไหมแก้ตัวไหม แก้ตัวไหม
สารพัน
ผ่าน
บ้านหนองอีมาวันนี้
มาวันนี้มาสี่คน
มาสี่คน สารพันบ้านหนองอี
มาน้องฮี
มาวันนี้มาสี่คน
มาวันนี้
มา
มา
วันนี้มาสี่คน
มาสี่คน คนที่หนึ่งถือสมปอง
คนที่สองชื่อชมงาม
คนที่สามเสือส้มจี
มาวันนี้
มาวันนี้มาสี่
มาสี่คนมา
คนโยกมา
วันนี้มาสี่คน
วันนี้มาสี่คน
คนที่หนึ่งอด หยุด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 
หนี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 กูบ่เล่น
เอา
เอาบ่คือแล้วบ่คือแล้วครู่ว่าบ่คือ
แมงดอก หนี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 
บ่คือแล้วบ่คือแล้ว
เอาเป็นอย่างอีกวันนี้
มันสิผิดกันไปหนาเอาจังซี่เอาจังซี่
โอ้
เฮ็ดจังไดครู่
ครู่จะให้จกไหเอาผลไม้ขึ้นมา
เนี่ย
หาผลไม้
แมนหาผลไม้ในไหมันจะมีอยู่
ให้เล่นแบบใดเนาะบัน
สี่ชนิด
พอดีสี่คน
แมน
โอ
พวก้ขาหาคะแนนได้ที่ติวุฒิเด้อค่ะมันยันมัว
แมนเกเร
เออบักห้านี่บ่
กูบ่ได้เห็นอย่างเลย
ครู่ครับครู่ครับมันยันผมครับ
ผู้หญิง
เอาผู้ยิ่ง
เอออีห่ามึงเอ้ย
กูกันหลงนะสูกูกูมีแต่เป็นลูก